ย้อนรอยสี่กลสุดเจ๋ง ก่อนไปดู Now You See Me Now You Don't หายวับไปกับตา หนังปล้นชิงผ่านมายากลสุดคลาสสิก top form ของทุกคน คงจะหนีไม่พ้นจักรวาล Now You See Me กับแก๊งจตุระอาชา หรือ The Four Horsemen ที่สร้างกลได้ตรึงตราผู้ชมมาแล้ว 2 ภาคด้วยกัน โดยเราจะพาไปย้อนดู 4 กลสุดเจ๋ง หรือฟื้นความทรงจำก่อนจะไปดูภาคล่าสุดใน Now You See Me Now You Don't แก๊ง The Four Horsemen ประกอบไปด้วยสมาชิก 4 คน คือ Atlas เก่งในการทำภาพลวงตา เมริตเก่งในด้านการสะกดจิต และการอ่านใจคน แจ็ค เก่งกลสะเดาะกุญแจในไม่ถึงวินาที และเป็นมือไพ่ทำให้เขาสามารถสับเปลี่ยน หรือล้วงกระเป๋าได้อย่างรวดเร็ว และคนสุดท้ายเฮนรี่ลีฟกับกลปลดพันธนาการได้อย่างรวดเร็ว ขณะถูกขังในตู้ นั้นเรามาเริ่มกับกลแรกสุดเจ๋งของ The Four Horsemen กันเลยดีกว่า กลแรกนั้นเป็นกลที่ใหญ่ที่สุดในการเปิดตัวของพวกเขา นั่นคือกลปล้นข้ามโลก โดยกลนี้จะทำการเลือกผู้คนในฮอลล์มา แล้วส่งคนนั้นจากลาสเวกัสข้ามไปยังตู้เซฟธนาคารของปารีส แล้วปิดโชว์ด้วยการที่เงินนั้นหายไปจากตู้ แล้วกลับนำมาโปรยในฮอลล์แจกผู้ชม ทิ้งไว้แค่ไพ่ใบเดียวในตู้เซฟ เป็นการบอกว่าพวกเรามาปล้นแล้วนะ กลที่ 2 คือกลหยุดฝน แอตลาสได้ปรากฏท่ามกลางสายฝนที่ตกกระหน่ำ แล้วเขาก็หยุดเม็ดฝนกลางอากาศทำให้ผู้คนตามถนนตกใจ ไม่นานเขาก็หายตัวไปกลางสายฝน อย่างกับมีเวทมนต์สร้างความตื่นตาตื่นใจให้ผู้ชมเป็นอย่างมาก กลที่ 3 เรียกว่าเป็นกลที่เหมือนพ่อมดที่สุด ซึ่งกลนี้ถูกเล่นโดยเมริตมือสะกดจิตสะกดใจของแก๊ง เริ่มจากที่เขาสุ่มผู้เล่นมา 3 คนในฮอลล์แล้วก็ให้ไล่นับวนเลขกันไปเรื่อยๆ จนกว่าจะสั่งให้หยุด จากนั้นก็ทายเลขบัญชีของ 3 คนนั้นแบบถูกต้องทุกหลักทุกเลข แล้วก็ปิดท้ายโชว์ด้วยการเสกเงินให้เพิ่มขึ้นในบัญชีแบบสดๆ กับทุกคนในฮอลล์ตัวเลขในโทรศัพท์ของแต่ละคนจะรันขึ้นมาสดๆเลยและปิดจบด้วยกลที่ตราตรึงใจทุกคนที่สุด เป็นฉากที่อยู่ในความทรงจำของทุกคน นั่นคือกลไพ่ซ่อนคมในภาค 2 แก๊ง The Four Horsemen ซ่อนไดรฟ์ที่บรรจุความลับไว้ในไพ่หนึ่งใบ และระหว่างที่เจ้าหน้าที่รัฐตรวจพวกเขา ก็ร่อนไพ่ส่งต่อกันในระหว่างที่เจ้าหน้าที่ตรวจชุดพวกเขาไปด้วย สุดท้ายไม่มีใครจับได้เพราะไพ่ไม่เคยอยู่กับใครเพียงแค่คนเดียว มันไล่สับขาหลอกไปเรื่อยๆ ซึ่งใน Now You See Me Now You Don't ก็จะกลับมาเล่นกลอีกครั้ง พร้อมปล้นชิงโคตรเพชรรูปหัวใจจากเวโรนิก้า นักธุรกิจที่ฟอกเงินจากประชาชนไป แต่คราวนี้ไม่ได้มีแค่ The Four Horsemen แต่ยังมี Gen Z อีก 3 คนมาช่วยกันเล่นกลให้มีชั้นเชิงมากขึ้นด้วย โดย Why We Choose ก็ได้ไปดูรอบสื่อมา จากใจคนที่ชอบ 2 ภาคแรกมาก ภาคนี้เลยจะบอกว่าได้มีการเล่นมุกซ้ำกันเกิดขึ้น ฉะนั้นอาจจะมีบางมุกที่แฟนคลับสามารถเดากลออกได้บ้าง แต่ฉากที่ตราตรึงที่สุดก็คือ การนำกลไพ่ซ่อนคม ร่อนไพ่ในภาค 2 กลับมาในรูปแบบใหม่ในภาคที่ 3 โดยผู้กำกับให้ถ่ายแบบ long take คือไม่มีการตัดต่อ ถ่ายยาวเลย ซึ่งจะเป็นฉากที่เล่นกลโดยมี 7 คนอยู่ในบ้านคฤหาสน์โชว์กลสลับกันไปมา ซึ่งทุกคนเล่นกลกันจริงๆ ไม่มีการใช้ CG ช่วย ฉะนั้นฉากนี้ถ้าดูในโรงบอกได้เลยว่านักแสดงทุกคนฝึกการเล่นกลกับนักมายากลมาหลายเดือน ก่อนจะถ่ายทำกันเลยทีเดียว ซึ่งถ้าอยากรู้ว่าการชิงโคตรเพชรรูปหัวใจในภาคที่ 3 นี้จะเป็นแบบไหน จะมีกลไหนที่ลวงตาคนได้บ้าง ก็ต้องไปดูกับ Now You See Me Now You Don't หายวับไปกับตา 13 พฤศจิกายนนี้ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์
When does he start the lock picking?
Don't rush me.
He's got it.
Mind if I just lead the way?
I think he loosened it for her, ultimately.